อีกสิบวินาที
โอ้เตะปูเลยนะครับเตะปูเลย skin นี้เตะปู <laughs> ซิปไข่ไก่ คุกกี้
You are on the red team.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate. An enemy has been defeated.
ตัวติดกันไปซะ ข้าน่ะคือคนพิเศษลืมไปแล้วหรือไง
ป้อมเลนดาร์กของเราถูกโจมตี
You have been defeated.
ช่วยด้วย
An enemy has been defeated.
แยกย้ายครับลูบูมาแล้วแยกย้ายเลยแยกย้ายเลย
ถอย
<laughs> อารัมซ้อนครับอารัมซ้อน
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
เจ็บชะมัดเลย
You have been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. An enemy has
อ๋อดูออกของก็น่าจะรู้แล้วนะครับ
An enemy has been defeated. Ultimate.
ขอบคุณที่เคาะจอนะครับ
ออกมาเป็นอาหารของข้าซะ
Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Double kill.
ระวังอาบิเซลดราก้อนให้ดี
Shut down.
ว้าว ลุยเลย โอ้
Shut down.
โจมตี อารัมป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
ตัวติดกันไปซะ
Double kill!
ตัวติดกันไปซะลุยเลย
ป้อมเลน Dark ของเรา
Your tower has been destroyed.
ถูกโจมตี รวมตัว โจมตี เทวนัส
ตัวติดกันไปซะ
Ultimate! An enemy has been defeated!
โอ้ยผมปาโดนเมื่อกี้
โจมตี Dark
สวยเลยครับนึกว่าเทลกลับแล้วตอนแรกมองไม่เห็นมันยืนอยู่แล้วโดนเทล แบบนี้ก็สวยครับ
ข้าผมอะไรเข้าไปวะ
Bloodbath!
กลับก่อนนะครับกลับก่อนนะครับ
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
Your team has destroyed a tower.
ได้เทลนะเอาได้กดสะท้อนเลย
ฉันขอ buff นะขอบคุณ
ไหนๆก็ ขึ้นตัดเวทขึ้นก่อเวทได้เต็มอะไรไปเลยไปเลยนะครับผม
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
ลงไป
Your team has destroyed a tower. You have been defeated. Dominating. Ultimate.
หนึ่งแลกสามถือว่าสวยอยู่นะครับ
Breakthrough!
แต่ผมไม่น่าใจร้อนนะเมื่อกี้ สวย โอ้โหมันเสียฟิก ถ้าผมไม่ใจร้อน รออีกสักนิดนึง
Shut down. Legendary!
เจ๋งแจ๋ว
หลีกไปให้หมด
Your team has destroyed a tower.
เอื้อมีน่าช่วย
Enemy ultimate. Onslaught. Shut down.
ถอย
An enemy has been defeated.
ใครแกล้งข้าเจอมีหน้าจัดการแน่ เสร็จข้าละ
ตีไม่ได้เพื่อน
Bloodbath.
ตัวติด
An enemy has been defeated. Double kill.
โอ้โหแม่งโคตรแรงเลยว่ะ
Dominating.
โคตรแรงเลยเหรอ จบเลยจบเลย
ลุยเลย
แรงมากกับไวรอนบุ้มเดียวบูลูบูยืนไม่ได้เลยอ่ะทีเดียวแตกอ่ะ
Victory!
ออฟเลนอ่ะ จริงๆเมื่อกี้ชุดเดียวหายเลยอ่ะ
เล่นด้วยได้ไหมครับ
คอมเมนเดอร์เล่นได้นะครับเพราะว่าตอนนี้มันไม่ให้ login เข้ากับ
เล่นด้วยพี่ชาย
ครับครับ